สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สังฆาฏินะ องค์นี้ เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สังฆาฏิ มา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ องค์นี้พ่อใหญ่มหาก็นำมาลงไว้ นานแล้วนะ <laughs> หลายเดือนแล้วแต่เนื่องจากว่า เพื่อนสมาชิก ถามไถ่มานะเสาร์อาทิตย์ก็ไปเปิดดูเห็นก็เลย นำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ รับชมกัน ก็ดังที่บอกมาคลิปก่อนหน้านี้นะ เพื่อนสมาชิกเราอย่าได้ไปตกอกตกใจกับคำพูดของคนเขาขายพระนะ เพื่อนสมาชิกที่ถามมาก็คงอายุก็คงอยู่ในยุค 90 เหมือนพ่อใหญ่มหานี่แหละนะ เมื่อเรามีจิตคิดอยากจะครอบครอง อยากจะบูชา อยากจะอาราธนามาขึ้นคอสักองค์เนี่ยนะ อาจจะไม่สวยนะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไร พระแท้เนี่ยก็คิดดูนะ 150 ปียุคปลาย 170 ปียุคกลาง 190 ปีถึง 200 ปีนี่คือยุคต้นแน่นอนนะ ก็คงไม่สวยนะ หลายท่านบอกว่าพระสมเด็จแท้ต้องสวย ต้องสวยแบบนั้นแบบนี้ ชัด ตรงนั้นตรงนี้จุดตำหนิตรงนั้นตรงนี้ อันนั้นก็คืออีกแบบหนึ่งนะ ถ้าหากว่าเขาขายพระเขาก็ต้องหาจุดหาตำหนิหาจุดเด่น เรียกว่าจุดค้าขายของเขานะ อันนี้เราไม่ว่ากัน ก็เอาเป็นว่าของเซียนที่เขาไลฟ์สดที่เขาขายเราก็อย่าเอาของเราไปเทียบกับของเขานะ องค์ครูองค์เทพองค์ดาราอะไรก็มีนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้อง พิจารณาตรีตรองใคร่ครวญให้ถ้วนถี่นะ เพื่อนสมาชิกอย่างองค์นี้องค์สังฆาฏิ นะ องค์สังฆาฏิเนี่ย สวยไม่สวยประการใดเพื่อนสมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะ เนี่ยแต่สำหรับพ่อใหญ่มหานี่ให้เป็นองค์ครูเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูด้านข้างนะ ดูด้านข้างเนี่ยโอ้โหแบบ เนื้อองค์เนี่ยพุนไปเลยนะ เพื่อนสมาชิกเนี่ยเนื้อพุนเลยเนี่ยด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเราจะเห็น บ่อน้ำตา รอยยุบรอยแยกรอยปริเนี่ย งดงามนะ แล้วก็ ดูด้านหลังสิเพื่อนสมาชิก ด้านหลังนี่คลาสสิกมากนะเนี่ยรูพุนเลยนะมีรอยปริออก ขอบข้าง มีรอยปริ ขอบข้างนะ ปริข้างเดียวขอบเดียวอย่างเงี้ยนั่นแหละคือความเป็นธรรมชาตินะ เขาไม่ได้ปริ ทุกข้างอะนะ เหมือนจงใจนะ ปริออกโดยธรรมชาตินะนี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกดู ดูด้านข้างก็สิครับเนี่ยอย่างเงี้ย ร่องรอยพระแท้ก็ต้องมาอย่างนี้นะนี่นะ ด้านหน้าเห็นไหมครับนี่ ขอบกระจกนี่เนื้อนี่ปิ้นออกมาเลยนะเนี่ย เนื้อนี่ปิ้นมาเลยเนี่ยอันนี้คือความงาม แล้วก็ โหนี่หูบายสีเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูเกศเนี่ยเหมือนเมล็ดพริกไทย เอียงเล็กน้อยนะเอียงมาทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระนะ เกศท่านนะ แล้วก็พระโอละนี่โอ้โหเหมือนลากฟันเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยอ่อนช้อยนะ คือเขาดูตรงไหนเขาไม่เรียบตึงนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เหมือนของคนดังเลยนะเนี่ย องค์เนี่ยพระยมหานี่มีองค์นี้องค์เดียวเนาะพิมพ์ สังฆาตินะ มีสังฆาติองค์เดียวกับ อกครุฑก็มีองค์เดียวนะเนี่ย เพื่อนสมาชิก มี องค์เดียวนะ แต่ก็ ให้เราได้ ศึกษา ให้เราได้ ค้นคว้านะเป็นครูเป็นอาจารย์ใหญ่ ของเรานะ องค์นี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ใกล้ๆนะ อีกทีหนึ่งนะ ดูด้านหลัง ดูด้านข้างดูด้านหน้าแล้วมาดูเต็มองค์ลักษณะอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ องค์สังฆาติเขาก็จะประมาณนี้แหละนะที่เพื่อนสมาชิกถามมา แสดงว่าตาถึงนะ <laughs> พ่อใหญ่มหามีคนทักมาขอเปิดราคาไปแล้วนะแต่ว่าไม่ปล่อยนะองค์เนี้ย ไม่ใช่ว่าอยากได้ราคาดีคือไม่เกี่ยวกับราคาจะดีไม่ดีคือ ราคาพระก็เหมือนราคาหุ้นนะมีขึ้นมีลงนะในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นะอันนี้พ่อใหญ่มหาก็ฟังตามที่เขาพูดมานะพวกเซียนเขาพูดนะ ซื้อมาวันนี้1 ล้านบาทนะต่อไปอาจจะเหลือ800,000ก็ได้อย่างนี้นะถ้าหากว่าไม่รีบขายอย่างนี้นะ อยู่ว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นๆปีนั้นๆสภาวะ การขึ้นลงค้าขายคึกคักไหมเขาว่าแบบนั้นนะ แต่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ว่า อยากได้ราคาดีจึงไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยอยู่แล้วนะเพราะว่า เงินเราเงินเย็นนะเพื่อนสมาชิก <laughs> เราได้พระมาเราได้แบบเงินเย็นเราไม่ได้เงินร้อนนะ พวกที่เขา สะสมพระคนที่เขาเช่าพระซื้อพระมาเยอะๆไม่เดือดร้อนเขาพวกนั้นก็มีเงินเย็นนะ เขารวยอยู่แล้วพวกนั้นนะเขา คือเขาไม่เดือดร้อนนะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาราคาเขา นะ เราแบบ ชาวบ้านธรรมดามีแค่นี้ก็ถือว่า เป็นบุญของเราแล้วนะเพื่อนสมาชิกเรามาดูเนี่ยด้านหน้าท่านนะ ด้านหน้า เราจะเห็นลักษณะเหมือนกับ เป็นสนิมน้ำสนิมเหล็กนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ลักษณะเหมือนกับสนิมน้ำสนิมเหล็กเนี่ยอย่างเงี้ยดำๆ เหมือนกับเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ เนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย ลักษณะหูก็ เหมือนหูบายสีของเกศชโยเลยนะ เนี่ยแล้วก็ พระพักนี่ก็เป็นเมล็ดพริกไทย แล้วก็เกศนี่ก็เหมือน หัวปีเลยนะเพื่อนสมาชิกโคนเกศอวบปลายเกศก็จะแหลมนะ ปลายเกศก็จะแหลมเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะเห็น ซุ้มระฆังเห็นไหมครับด้านในก็จะ ลักษณะเหมือนกับ หวายผาซีกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ลักษณะเหมือนกับหวายผาซีกนี่ เห็นแล้วคลาสสิกนะ คลาสสิกทำให้เราได้พิจารณานะ ได้พิจารณาความจริงในองค์พระนะเพื่อนสมาชิก เรา ดูแล้วเราก็แบบ พิจารณาติตรองใคร่ครวญนะ เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนว่าพระเราทำไมไม่เหมือนของเซียนตอนเขาไลฟ์สด <laughs> ถ้าเราคิดอย่างนั้นก็จะลำบากเนี่ยดูซุ้มระฆังที่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมคือเขาไม่ลาดชันนะ ซุ้มระฆังก็จะม้วนเข้าไปด้านในดูเนื้อนะเนี่ย เขาก็จะม้วนเข้าไปด้านในอย่างเงี้ยดูซุ้มระฆังเขา ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ ทุกจุดนะเพื่อนสมาชิกด้านนี้ก็เป็นนะ เป็นทุกด้านนะเนี่ย ม้วนเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับเนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลย เรามาดูพระอุระเห็นไหม เนี่ยพระอุระนี่ก็เนื้อก็จะม้วนอย่างเงี้ย เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลยเห็นไหมครับ ทั้งสองข้าง เนี่ย เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลย เรามาดู ฐาน เนี่ยฐานแต่ละฐาน จุดแต่ละจุด ฐานแต่ละฐานจุดแต่ละจุด ท่าน มีความงามแบบ แตกต่างกันนะเพื่อนสมาชิก มีความงามแตกต่างกัน ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย สีบอบช้ำอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจากคราบ เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิกนี่ เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้ว ก็ทำให้เราได้เห็นนะเป็นความงามคลาสสิกนะ ในองค์พระนะ ดูเส้น ดูลายเส้นขององค์พระนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ย คือ จะดูจุดไหนขององค์พระคือเขา ไม่เรียบตึงอะนะเขาก็จะ ม้วนยุบย่นหด เขาก็จะม้วนยุบย่นหดเหี่ยวออกมาอย่างนี้นะ นี่คือด้าน หน้าท่านนะ เพื่อนสมาชิกก็จะเห็น จุดแต่ละจุด ลายเส้นเขานี่ความงามนะ งามแบบธรรมชาติเราดูด้านหน้า ใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเม็ดเนี้ย เนี่ยเม็ดพระธาตุเนี่ยใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เม็ดเนี้ย ใสเป็นแก้วเลยนะ เรา ดูคราบ คราบน้ำมันตังอิ้วเห็นไหม คราบน้ำมันตังอิ้วเขาเกิดขึ้นในองค์พระเลยนะ เป็นจุดๆนะ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ ด้านในซุ้มระฆังเนี่ยเขาก็จะมาอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยด้านในเขาก็จะม้วนหด เนี่ย ดูด้านในนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะ ม้วนหด ม้วนหด เนื้อหลุดก็หลุด หลุดออกแตกออกนะ โดยธรรมชาติก็เป็นแบบนี้หลุดออกแตกออกนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย เราก็ พิจารณานะเนี่ยฐาน คราบ สนิมน้ำสนิมเหล็กเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะ เนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระที่เป็นแบบนี้ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยรูพุนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูด้านหลังนะ เหมือนรอยหนอนด้นนะเหมือนปลายเข็ม ปลายไม้ไผ่จิกลงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เม็ดพระธาตุนะ แล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ย เหลืองเหลืองอมแดงเนี่ยนะ คราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยดูความงาม สวยงาม คลาสสิกมากนะเนี่ย ขอบข้างก็ ปริแยกกันไหมขอบข้างเขาเนี่ย ขอบข้างก็ปริแยกออกมา เนี่ยอันนี้คือเม็ดพระธาตุนะ ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนสมาชิกในเม็ดพระธาตุเขานะ งามคลาสสิกมากแล้วก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างองค์นี้พ่อเอกมหาชอบมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ด้านข้างเราก็เห็นเม็ดพระธาตุเลยนะใส ใสเป็นแก้วเลยนะเนี่ย เม็ดพระธาตุเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ มีร่องรอยการปริการแตกนะ ความงาม ใส ส่องดูนี่คลาสสิกมากนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับความงาม เนี่ยความงามของท่านเนี่ย ดูอีกมุมนี้นะ เพื่อนสมาชิก ดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก เรียกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับถือว่าเรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็ให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ